อิด
ยัง ตลก
ครูก็ว่างั้น อ่ะสุดท้ายแล้วโอ้ยดึกอิดก็ โดดเด่นมาตั้งแต่แรกมาออดิชั่นก็โอ้โหกรรมการกรี๊ดมั่ง ทีมงานกรี๊ดมั่งเทรนเนอร์กรี๊ดมั่ง แย่งกันมั่งตกลงจองกันใหญ่เลยอะไรอย่างงี้ อิดก็เป็นคนที่แบบ เข้ามาพร้อมกับความเป็นผู้ใหญ่ เกินวัย แต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนดีเด่นนักเรียนตัวอย่างในทุกๆคลาส ทุกสิ่งที่อิดแสดงความคิดเห็นจะมีความ มีเหตุผลมีความคมอยู่ในนั้นเสมออิดเป็นคนฉลาดที่จะพูดนะครับแล้วก็ขยันตั้งใจสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยอมรับอิดก็คือ อิดเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างเพื่อให้ อยู่ในรายการนี้ได้ดีกับคนอื่นและกับการเรียน ซึ่งมันเป็นสิ่งดีนะที่แบบเหมือนเราอุทิศ หลายๆสิ่งที่มันเป็นตัวเองแล้วบางทีมันเป็น 100% มันอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะทำให้เราไม่สนุก อิดก็ พยายามทำทุกอย่างแล้วพอกริดออกไปอิดก็ เหมือนเข้ามารับหน้าที่ entertainer แทนพยายามสร้างสีสันพยายามทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่เขาก็เฮฮาเขาก็บ้านนี่คือสปิริตที่อยากจะทำให้บ้านมันไม่เสียบรรยากาศไม่อยากให้มันซึมเศร้า แล้วเขาก็เป็นคนตั้งใจในทุกคลาสนะครับแล้วก็ทำได้ดีมีทักษะที่ดี อย่างเด่นชัดซึ่งก็ทำให้ครูงงมากว่าไม่น่าหลุดออกไปเร็วขนาดนั้น อิดก็เป็นหมัดแรกที่ครูโดนแล้วก็งงแล้วก็มึนว่าแบบอ้าวเฮ้ยทำไมวะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ อิดออกไปก็มีหลายเรื่องที่ทำให้ครู รู้สึกเป็นห่วง นะครับแล้วพออิดกลับมาก็ยังเห็นความเครียดความอะไรอยู่แต่เมื่อกี้อิดบอกว่าโอเคแล้วครูก็โอเคโอเคแล้วครูก็ดีคือ ความเครียดของอิดมันทุกคนเห็นนะ แสดงว่ามันชัดเจนมาก แต่ครูก็มั่นใจว่าอิดไม่ใช่คนโง่อิดก็ต้องรู้ว่าจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีอย่างไร แล้วอิดก็มี backup ที่แข็งแรงจากครอบครัว นะครับคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่รักเราชอบเรา นะครับก็ อิดเป็นคนที่ครูไม่ห่วงเขาเรียนจบแล้วเขาทำงานแล้วเขาความรู้ดีชาติตระกูลดี ไม่เหมือนครูบางคน
ไม่ใช่
คือครูเอง
ทำไมอย่างนั้น
โอเคเพราะฉะนั้น